มีของฝากมาให้เป็นน้ำมะเขือเทศจากดอยคำจะลองให้หนูกินเป็นคนแรกของกล่องเลยอ่ะลองชิมดูลูกลองโนเอาช้อนออก เอาปากกัดเลยเอาปากดื่มเอาช้อนออกก่อน เอาช้อนวางลง นี่ โอเคนะคะเออหูอยากดื่มอยากดื่มยา เป็นไงลูก เฮ้ออะไร อย่าใช้มือลูก โอเคโอเคไม่ช่วย สดิ้งเป็นผู้หญิงเลยอะ <laughs> มีสะดุ้ง เอาพี่หนุ่ยมาถ่ายให้หน่อย มาตรงนี้มาข้างหลังสาวถึงจะเห็นได้ค่ะ <laughs> มันเป็นอย่างนั้นจริงๆไม่ได้พูดเล่นเป็นรสชาติอย่างที่กวินทำหน้าใช่ไหม ไม่เป็นไรหรือไม่เป็นไรอ่ะมีแค่นี้ โอ้มา ไอ้กินไหมล่ะ โอเคโอเคแล้วเดี๋ยวนะคะ มันเป็นรสชาติ